วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการจัดการความเครียดของเรานะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เราใช้ตลอดเวลาที่เราเครียดก็คือเราจะมานั่งตรงนี้ แล้วก็จะอาจจะร้อยลูกปัดไม่ก็ดู Netflix ไม่ก็จุดเทียนหอมแล้วก็นั่งเฉยๆมันค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราเลือกวิธีการร้อยลูกปัดมาให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมานั่งร้อยให้ดูค่ะ แล้วก็จะมาสรุปผลว่าวันนี้เราจะทำอะไรนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะเริ่มร้อยแล้ว อันนี้ก็จะร้อยไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นลูกปัดขนาด 4 มิล แล้วก็เทใส่ไปในนี้เพื่อให้มันง่ายขึ้น โอเค อันนี้นะคะเราหลังจากที่เราร้อยสีพาสเทลมาได้สักครู่แล้วนะคะ เราจะมาใส่เป็นพวกอะไรแบบน่ารักน่ารักนะคะ เช่นแบบผีเสื้อดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ โอเค โอเค อัปเดต ตอนนี้นะคะ ไฟดับ เพราะฉะนั้นเราจะรีบร้อย เพราะว่า คือตอนนี้เราใช้ไฟจาก iPad ส่องให้โทรศัพท์อีกทีนึงนะคะ คือมันก็ยังพอมองเห็นแหละ โอเค ทำไปเรื่อยๆ จริงๆร้อยลูกปัดไม่จำเป็นต้องใจเย็นก็ได้นะ คนร้อยลูกปัดไม่จำเป็นต้องใจเย็น โอเค ต้องพูดให้ถูก เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนใจเย็น แต่ก็มันทำให้เราแบบมีสมาธิจดจ่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สนุกกับมัน ก็เลยทำให้เราอาจจะลืมเรื่องที่เราแบบเครียดไปได้สักพักใหญ่ๆเลย หรือว่าเราอาจจะหายเครียดไปเลย เพราะว่ารู้สึกเราได้ผ่อนคลายแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือเวลาที่เราทำอะไรแล้วมันเพลินอะต่อให้มันจะมีอุปสรรคอะเราก็จะไม่อยากหยุดทำมัน เพราะฉะนั้นก็ร้อยต่อไปนะคะ เดี๋ยวมากลับมาเจอกันอีกทีนึง บีบซับเปอร์ให้ดู แบบนี้นะคะ แล้วก็บีบ ได้แล้ว เห็นไหม โอเค โอเค ในวันที่ไฟดับนะคะ เราก็ได้ร้อยลูกปัดเสร็จแล้ว คือเวลาที่มันมีโซ่ มันจะทำให้เราแบบปรับได้ตามต้องการ วันไหนที่เราผอมลงมันก็ปรับให้เราผอมกว่านี้ได้ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราได้สร้อยคล้องเอวมาหนึ่งเส้น แล้วก็ได้เรียนรู้กับวิธีการจัดการความเครียดของเรานะคะ เวลาที่เราเครียดนะเราก็จะใช้วิธีนี้แหละในการจัดการความเครียด แล้วก็เวลาที่เราเป็นอะไรอะแล้วเรารับมือกับมันได้ดีอะทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี อย่างเช่นตอนนี้นะคะ เราร้อยลูกปัดโดยที่ไม่มีไฟ เราแบบอย่างเงี้ย จ้องเข้าไปที่รูอย่างเงี้ยค่ะ เห็นปะสุดท้ายก็ได้มาแล้วหนึ่งเส้น แล้วก็ลืมความเครียดที่เราเพิ่งเครียดไปช่วงสอบได้เล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ลืมว่ามีสอบวันจันทร์ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย